สบายดีพี่น้องเมืองไทยสบายดีคนลาวที่เฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยแล้วก็สบายดีคนไทยทุกๆคนที่เฮ็ดเวียกอยู่ต่างแดนนะทุกคน ทุกคนวันนี้บ่าวนี้ก็ได้เห็นคลิปของบ่าวโบ้เนาะซึ่งเป็นคนลาวที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่ไทยเนาะได้เห็นนวัตกรรมใหม่ของเมืองไทยได้เห็นทุกๆอย่างของเมืองไทยนะทุกคนที่บ่าวโบ้ได้นำมาเสนอแบบโอ้โห สุดยอดจริงๆนะทุกคน ซึ่งคลิปวันนี้บ่าวนี้จะพาทุกคนไปดูแล้วก็ให้หลายๆคนเนาะที่ยังบ่เห็นว่าเมืองไทยแบบมีอย่างนี้ เอารถตัดอ้อย ซึ่งใช้แรงงานรถไม่ใช่ใช้แรงงานคนนะทุกคน โอ้โห สุดยอดจริงๆ แล้วไร่อ้อยนั้นก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ไร่ แต่รถตัดบ่ฮอดสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ใกล้จะสำเร็จปะโถทุกคนแบบคิดว่าถ้าเราใช้แรงงานคนก็จะเสียเวลาแล้วก็จะได้เสียเงินเยอะมากนะตามที่ดูตามที่เบิ่งไรก็กว้างแหงบ่าวโบกับบ่าวแจ๊บไปเห็นกับตาไปดูกับตาเลยทุกคนมาวันนี้ก็จะขออนุญาตบ่าวโบนะที่นำคลิปบ่าวโบแล้วก็ขอบคุณบ่าวโบที่ให้บ่าวโบในรีแอคชั่นคลิปนี้ให้หลายๆคนได้เห็นได้ดูไปดูนำกันนะทุกคนวันนี้ขอเปิดคลิปก่อนเปิดคลิปมาแล้วนะทุกคน
พี่น้องเอ๋ยนะฮะวันนี้บาวโบมีโอกาสดีนะฮะแต่มาเห็นนวัตกรรมอีกหนึ่งนวัตกรรมของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ
อื ม
การตัดอ้อยนะฮะโอ้อันนี้ตอนนี้อยู่ที่
โอ้โหตัดอ้อยแบบใส่รถ
อ่าสวนอ้อยเนาะพี่น้องเนาะจะ
เป็นคูโบต้าใช่ไหมทุกคนเป็นรถคูโบต้าใช่ไหม
พาท่านผู้ชมไปเบิ่งนะฮะไปเบิ่งอีกหนึ่งนวัตกรรมนะฮะของประเทศไทย
พาโถ สุดยอดเลยนะทุกคนสุดยอดจริงๆ
ส่วนบ่าวแจ๊บมาเบิ่งเลยบ่ท่านี้บ่าวแจ๊บเห็นรถตัดอ้อยบ่บ่าวแจ๊บ
โอ้โห บ่เจ็บ
รถตัดอ้อยรถตัดอ้อยเป็นมาซับไปนี่บ่โบ
ฮะ
เนี่ย
บ่เจ็บตื่นเต้นแฮงนะทุกคน
เอา
เพิ่นหยังเทคโนโลยีนะนี่ของการเกษตรได้บ่โบนี่ได
เอาเพิ่นตัดอ้อยมาแล้วเพิ่นก็มามาเอาลงรถเอาเขาลงงานได้เนี่ย
บ่โอ้โห
แม่นโอ้โห
พี่น้องเอ้ย
รถตัดอ้อยนะอยากเห็นมาโดนมานานแล้วพี่น้องเอ้ย
มันมาตัดตรงนี้นะ
โอ้โห
โอ้กำลังตัดอยู่พุ่นบ่โบพุ่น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 บ่แจ๊บสิไปพุ่นเด้อตอนไหนไปเบิ่งขั้นตัดขั้นนั้นเลยขออนุญาตเด้อครับขอเมื่อกี้เบาแจ๊บขออนุญาตเพิ่นเพิ่นแล้วนะพี่น้องขออนุญาต
เจ้าเจ้าเป็นคือจะตื่นเต้นแต่ว่าจะ
โอ้ยบ่ตื่นเต้นอยู่แล้วเจ้าบ่เคยเห็นจ้าเทื่อแบบนี้ป้าบ่แจ๊บมีแต่ใส่คนนี่ตัดโปะโปะเลย
นี่ได้เพิ่นก็ใส่คนตัดนี่เนี่ย
โอ้จำนวนหนึ่งกับคนก็ได้จำนวนหนึ่งก็รถเนาะ
บ่เจ็บก็ตื่นเต้นเนาะ
บ่แม่นครับ
เพราะว่าบ่เคยเห็นเลยทุกคน
นี่
อ่าเพิ่นซ่อมบ่
ใส่คนเจ้าก็ไปน้อง
อ่ากว้างแฮง
ไปเบิ่งไกลๆเนาะบ่จับเนาะ
บ่โบจะพากันไปเบิ่งใกล้ๆรถตัดอ้อยพี่น้อง เป็นหยังก็แล้วแต่เนาะ การเกษตรเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดการเกษตรแบบไว้ขายไว้ส่งออกทุกคน
โอ
อันนี้คือรถ้ตัดอ้อยเด้อพี่น้องนี่ฮะ ตอนนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่ามาขออนุญาตน่าจะของสวนเลยเนาะนี่เนาะ
รถตัดอ้อย
ผมมาแต่ฝั่งลาวเด้อ มาแต่ปากเซ
มาแต่ปากเซเนาะบ่าวโบ้
ขับรถผ่านกายถนนเลขสองสี่
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีขออนุญาตนะครับเด้อ
เห็นออนซ่อน
ขออนุญาตถ่ายเด้อครับเด้อ ขอถ่ายเทคโนโลยีของประเทศไทยนะครับผม
เป็นจังได๋บ่าวแจ๊บ
สุดยอด โอ้ ขอตื่นเต้นนะพี่น้อง
โอ้โห
โอ้ย พี่ได้ดิ โอ้โห พี่น้องพวกนี้นะ โอ้
ป๊าดโธ่ ทุกคนเห็นบ่
โอ้แบบนี้เลย นี่นี่นี่
ไปเป็นแถวก็หมดเป็นแถวเลยนะทุกคน
นี่คนกันของตัดพี่น้องมาโบ้
เกลี้ยงเลยเห็นบ่ ป๊าด นี่เนาะแบบสิ่งที่อยากนำเสนอให้ทางบ้านบ่าวบุญยังบ่มีแบบนี้เลยเด้ เพราะใช้แต่มือเนาะ ใช้แรงงานคนที่จะตัดที่จะอ่าเก็บเกี่ยวนะ อันนี้มันใช้รถเลยเนาะ
อันนี้คือรถตัดอ้อยเด้อท่านผู้ชมนะ
คนสองคนให้ก็แล้วเนาะ ให้เขาเรียกว่าไรไร่อ้อยก็แล้ว ป๊าด ว่ามีรถสองคันขับคันหนึ่งแล้วก็คนหนึ่งขับคันหนึ่ง ตัดไปอนามัยไปพร้อมเลย ป๊าดโธ่ สุดยอดจริงๆเมืองไทยเอ้ย เบิ่งแหน่ โอ้โห ถ้าว่าใช้แรงงานคนประมาณสิบ ซาวคนหรือว่าสามสิบนี่ คิดว่าบ่แล้วมื้อหนึ่งเนาะ เพราะว่าเบิ่งแหม บ่อนตัดนี่กว้างแรงเนาะทุกคน
ไอ้บอก
ไปได้ไหน
สุดยอด
<laughs>
เขาต้องไปทางหน้าได้ป่ะโว้ย
บ่าวแจ๊บเอ้ยบ่าวแจ๊บตื่นเต้นเลยทุกคน
เขาต้องไปทางหน้าไปไปไปหารถไปก่อน
ไป
รอบหนึ่ง
ถ้าว่าแม่นบ่าวบุญก็เช่นเดียวกันหั้นแหละ
ตอนนี้บ่าวโบ้กับบ่าวแจ๊บอยู่ที่สวนอ้อยนะบ่าวแจ๊บเนาะ
ครับ
เพิ่นบางทีบ่าวแจ๊บป้าตัวอ้อยเพิ่นตัดมันใส่รถเด้
อืม
ใส่รถแป๊บเดียวเนาะบ่โบเนาะ
เพิ่นบ่เผาพุ่นน่ะป้าตัว
อ๋อ บาโบตัวสมุดเนาะผมเจ็บ
ว่ามันนี่ตัดนี่
โอ้จักจักจักไรนี่ครับพ่อใหญ่
สี่สิบกว่ากว่าไร่
สี่สิบกว่าไร่มื้อนี้เพิ่นเริ่มตัดแต่เช้าเลยบ่
ป้าสี่สิบกว่าไร่
โอ้ตัดช่วงบ่ายนะ
ส่งบ่ายก็ตัดเร็วแท้
โอ้ ตัดช่วงปลายใบเนาะ
กำลังตัด
ตัดเร็วเนาะโอ้โหอิจฉาเด้อิจฉาเมืองไทยพี่น้องเอ้ยนะฮะ
โอ้โห
<laughs>
มี
บริษัทคนตัดน้ำได้บ่ครับเนี่ย
คนตัดคือสิบ่ไหวเนาะ
โอ้คนตัดมันเปลืองเงินแล้ว <laughs> สู้ไหว
เอาเพิ่นเพิ่น อ๋อคนตัดนี่ใส่ต้นทุนหลายก่อน
ครับต้นทุนหลาย
ต้นทุนหลายกว่าช้ากว่า
เออช้าอีก
โอ้โหขออนุญาตนะครับเด้อขออนุญาต
ถ่ายรูปพ่อใหญ่พ่อใหญ่ผมเอารูปพ่อใหญ่ไปลง YouTube ผมเด้อ
ครับผม
ยินดีบ่พ่อใหญ่
ครับ
อันนี้เป็นความรู้นะครับเพราะว่า
ครับ
ผมก็บ่เคยเฮ็ดสวนอ้อย
ครับ
ผมเป็นคนลาวพ่อครับพ่อใหญ่ครับผม
มาถามมาสวนอ้อยนี่โอ้คือสิแบบว่าเฮ็ดหลายปานนี้นี่ดูแลยากบ่พอ
ก็ไม่ยากเนาะครับมีแต่เครื่องมือรถหยอดรถหยังเนาะ
อืม
ผูกไว้แล้วก็รถโอ้ใช้รถยอด
ครับ
ทุกอย่างใส่นวัตกรรมเบิดบ่าวแจ๊บ
ครับ
พิลึกเนาะ
ใส่เครื่องมือเนาะ
สุดยอด
ทุกอย่างมันใช้นวัตกรรมหมดเลยเนาะ
พ่อจักไร่ทั้งเบิดนี่นะ
อันนี้สี่สิบแปดไร่
สี่สิบแปดไร่
สี่สิบแปดไร่
อืม เกือบห้าสิบไร่
มาแล้วบ่าวแจ๊บมาแล้ว
จักนาทีครับพอตัดตรงนี้นี่พอพอบ่สองสามชั่วโมง
โอ้ฮอดครับมันมันบ่มีรถมาขึ้นนะ
โอ
อ๋อมันสาน้ำรถ
้
มันจะนำรถ
โอ้โ
น้ำรถ
เนาะ
ห
ที่จะมารองรับ
รถไปติดคิวอยู่โรงงานแหละ
เครื่องนี้ โอ้ครับผมแต่เพิ่นคือตัดซับเป็นท่อนเลยเนาะพอเนาะ
อ๋อ
ครับ
โอ้โห
อือฮึ
ครับผม
โอ้
มืดมือก็มือละสองร้อยกว่าตันเนาะ
อ้อ
อ่
สองร้อย
ส
า
มือละสองร้อยต้น
องร้อยกว่าตันพี่น้อง
ตัด
พิลึกพิลึก
เปลี่ยนแล้วบ่าวแจ๊บรถมาแล้วบ่าวแจ๊บจะเข้าไปใกล้เด้อ
โอ้โห นวัตกรรมเมืองไทยสุดยอดจริงๆนะทุกคน
ฝุ่นหลายว่าท่าน
เห็นแล้วถึงกับว้าวนะทุกคนที่แบบเห็นแบบนี้นะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยนะฮะสิ่งที่บ่าวโบ้กับบ่าวแจ๊บได้มาเห็นเนาะ
อืม
เข้าไปไกลนี่อีกหนึ่งนวัตกรรมนะฮะท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นรถตัดอ้อยนะท่านผู้ชมครับโชว์ออกสายตาชาวโลกน่าจะเป็นรถของคนไทยนะฮะ
อืม อืม
คนไทยคิดนะฮะโอ้มีมีที่ปั่นนะพี่น้องครับข้างล่างจะเป็นที่ปั่นอ่าปั่นฟางอ้อยเศษฟางอ้อยเนาะเศษฟางอ้อย
มันฟางเฮ็ดแบบเป็นเป็นปุ๋ยนะทุกคนเบิ่งนะ
แล้วก็ตัด
อือหือป๊าดโถคักแท้ว่าทุกคน โอ้โห สุดยอด สุดยอดจริงๆ สุดยอดอีหลีนะทุกคน คิดว่าวันหนึ่งเนาะบ่าวบุญมีก็ต้องไปเห็นด้วยกับตาของบ่าวบุญมีเอง คิดว่าวันหนึ่งต้องไปให้ได้นะ อือหือ สุดยอดจริงๆทุกคน
คนไทยเฮ็ดเองรถตัดอ้อย
อันนี้นะ
แมน
โอ้เพิ่นคิดค้นของเพิ่นเองเลยนี่
แมน
อ๋อพี่น้องเอ้ยพี่ลึกพี่ลึกพี่ลึกนี่
โอ้โห
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ว้าว ทุกคนสุดยอดจริงๆ
เบิ่งเอาเด้อบ่าวแจ๊บนะจะมีรถมามารับผมเนี่ย
รถมารับไปเบิ่งรถมารับ
เพิ่นจะมาอีกครับ นี่คือแบบใกล้ชิดเลยบ่าวแจ๊บเอ๋ย
มีคนมาเคาะประตู ต้องขอโทษนะทุกคน
รถตัดอ้อย
โอ้โห สุดยอดจริงๆทุกคน สุดยอดหลายเลย ว้าว ปาแบบเรียนเป็นแถวนะทุกคนแบบเอียงไปเลยว่าไง โอ้โห ว้าว มืดเลย ปาโถไวขนาดนั้นทุกคน โอ้โห รถตัดอ้อยเนาะ เบิ่งไหม แปลกประหลาดให้ทุกคนแบบนี้นะ <laughs> หรือว่ารถเขารถหยังนะทุกคนนี่ผู้ใดที่ฮู้เขาคอมเมนต์บอกบ่าวบุญมีเด้อเนาะเบิ่งไหม มีความทันสมัยหลายนะทุกคนเบิ่งไหม โอ้โห คอมเมนต์บอกบ่าวลาวได้เด้อเพื่อบ่าวลาวจะได้แนะนำอีกหลายๆคนหลายๆท่านที่ยังบ่ฮู้เนาะว่ารถมีชื่อหยังแล้วก็แบบถ้าว่าเมืองลาวมีแบบนี้คือสิดีนะทุกคนถ้าว่ามีสวนสวนอ้อยสวนสวนกล้วยบ่ฮู้ว่าที่เมืองไทยเขาเจ้าทำยังไงนะทุกคนสวนสวนกล้วยที่ลาวก็เอาคนไปตัดนะ แต่ว่าสวนอ้อยก็เอาคนคือกันนั่นแหละ แต่ว่าอยู่เมืองไทยบ่รู้ว่าเขาเจ้าตัดแนวใดสำหรับสวน
เป็นอะไรคือตื่นเต้นแท้
โอ้สุดยอด
กล้วยเนาะ
เจ้าบ่ตื่นเต้นเลยคอยบ่เคยเห็นจักเทื่อ
สร้างว่า
วันนี้สองอย่างที่ได้เห็นเนาะเป็นสองอย่างที่บ่าวแจ๊บบอกเลยว่าสุดยอด สุดยอดเป็นนวัตกรรมที่ในความรู้สึกของบ่าวแจ๊บนะว่ามันมันช่วยในการที่จะทำการเกษตรแล้วสร้าง
โอ้โห
มูลค่าเป็นที่สุดก่อนจะสร้างมูลค่าได้ก็แน่นอนแหละเทคโนโลยีสติปัญญาเจ้าต้องมาก่อน
อืม
สมองหลักคิดเจ้าต้องมาก่อน เพราะฉะนั้น คนที่บ่ทันมีอ่าความรู้ความสามารถการที่ได้ใช้สิ่งเหล่านี้ก็สิบ่ง่ายเนาะ
อือหือ
บ่ง่าย เพราะว่านำมาซึ่งต้นทุนเนาะและก็เขาจะสร้างจะเฮ็ดหยังก็ถ้าบ่มีความรู้ความรู้ก็เกิดจากการเรียนเนาะแม่นบ่ล่ะการเรียนมันก็ต้องมีทุนในการที่จะไปเรียนต่อแล้วก็มีการศึกษาต่อแล้วก็มานำใส่มาต่อยอดเพิ่นเฮ็ดเองบ่อันนี้ฮะ
อืม อืม
โอ้ยเป็นคนไทยเองเลยเนี่ยผลิตขึ้นมาคิดขึ้นมารถตัดอ้อยเนี่ยบ่จับ
โอ้ ป๊าด
อืม
นะ
โธ่พี่น้อง
เจ้าคิดเบิ่งนี่สี่สิบไร่เนี่ยเจ้าคิดว่าตัดคนสิไหวบ่
ป๊าด โอ้สี่สิบไร่บ่นี่
ไหว
ป๊าดยังอีกตรงนี้เนาะบ่โบ
ยังอีกตั้งกว่าบางไง
บ่ฮู้อีกเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่อีก
บอกไว้เลยว่าปอแจ๊บนี่แหละคือสติปัญญาของคนไทย
อืม
สุดยอดเนาะ
คนไทยเน้นการใส่สมองหลายกว่าการใช้แรงงาน
ว้าวพี่น้อง
อืม
เนี่ยใส่รถนี่รถเร็วนะว่าจะลดต้นทุนของคนอีกเด้
แป๊บเดียวนะบ่โบตรงนั้นเฮาให้ยืนแป๊บเดียวแป้งเบลอเบล่าถ้าเป็นคนนี่ใส่อีกวันสองวันน่ะให้คนตัดวันสักยี่สิบหรือสามสิบคนใส่อีกสองสามวันน่ะตรงนั้นครับตรงเฮาไปยืนน่ะ
อืม
บ้านข่อยใส่คนโลดจ้างโลดอืม
มาแล้วมาแล้วสิบล้อมาแล้วคุณ
ลบลบลบเพิ่นก่อนมาโบลบเพิ่นก่อน
รถเพิ่นก่อนจักหน่อยจักหน่อย
เนาะเพิ่นเพิ่นไปรับเนาะไปรับแม่
โอ้โหเบิ่งแหมบ่อนตัดความแม่นกว้างเนาะ
ตะกรรมเอาสิ่งดีๆมาฝากคนให้ทุกคนได้ฮู้ได้เห็นนำทุกคนเนาะ
บ่ฮอดสองสามชั่วโมงก็แล้วเลยป๊าด
มาแล้วมาจับมาแล้ว จะเบิ่งเด้อจะเบิ่งเด้อนะมาจับอ้ามันคิดได้จังไดเนาะ
อืม
ยอมเลยแหละ
ยอมเลยบ่จับบ่บ่ก็ยอมเลย <laughs>
อ่าตัวเป็นอีกหนึ่ง
เพราะว่าทันสมัยแรงนะทุกคนเห็นบ่
นวัตกรรมเด้อพี่น้องเด้อนี่ของคนไทยเด้รถนี่เป็นรถฝีมือคนไทยเด้บ่จับ้
โอ ฝีมือคนไทยสร้างเอง ไทยสร้างไทยเจริญเอง พาแบบบ่นำเข้าจากสินค้าอื่นหั้นนะ
ถอยมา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 
เนาะโอ้โห เมืองไทยเราสุดยอดจริงๆ เบิ่งแหม อ่า เรียบร้อยเนาะ ตัดเป็นแถวเลย โอ้โห เนาะ ป๊าด ก็แม่นคักแท้เด้เนาะ โอ้โห สุดยอดอีหลีนะทุกคน คิดว่าวันหนึ่งบ่าวนี้ก็อยากไปเห็น อยากไปดูกับตาของบ่าวบุญเอง เชื่อว่าวันหนึ่งบ่าวบุญต้องไปให้ได้นะ
บ่าวโบเองก็ได้เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยแบบใกล้ชิดนะฮะขอบคุณคนไทยนะฮะ
โอ้โห
ขอบคุณเมืองไทยที่มีสิ่งดีๆให้บ่าวโบได้นำเสนอเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
คลิปวิดีโอนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอของบ่าวโบมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่น้องเอ๋ยกดกริ่งกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบโดยการกดการโฆษณากันแล้วกันพี่น้องสำบายดี
โอเคทุกคนเนาะที่บ่าวนี้ได้พาทุกคนเห็นคลิปของบ่าวโบก็สุดยอดจริงๆนะทุกคนแบบเป็นสิ่งที่แบบว้าวจริงๆเลยที่บ่าวนี้บ่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็เชื่อว่าวันหนึ่งบ่าวนี้ก็ต้องไปดูไปเห็นกับตาแล้วก็ทุกๆอย่างแม่นใช้สมองทุกๆอย่างแม่นใช้สติปัญญาในการที่แบบเฮ็ดทุกอย่างโอ้โหสุดยอดจริงๆทุกคน มาทุกคนผู้ใดที่อยากเห็นคลิปเต็มก็ต้องไปดูคลิปของบ่าวโบเชื่อว่า สุดยอดจริงๆเมืองไทย ขอบคุณที่เบิ่งคลิปบ่าวนี้แต่ต้นจนจบ สุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ